เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชม YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยๆถูกๆเป็นรถบ้านครับรถบ้านแท้ตัวท็อปครับ หนึ่งจุดแปด G ตัว G นะครับภายใน สวยหรูเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดด้วยชุบโครเมียม แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ เบาะก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆครับ ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็ไปขับใช้งานกันได้เลยไม่มีปัญหากับการใช้งาน นี่จะให้สวยก็หุ้มหน่อยก็สวยครับหุ้มทั้งคันก็ยังหลักพันเท่านั้นเอง หน้าหลังเดิมๆห้องเครื่องเดิมๆสะอาดแห้งๆเลยนะครับคันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนักรุ่นนี้อึดทนแน่นอนครับ ราคาไม่แพงเลยครับคันนี้รถบ้านราคาเพียง สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ครับ รถบ้านราคามอไซค์ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าให้เลือกซื้อมาจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับรถสวยๆถูกๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย น้ำมันล้วนครับไม่เคยแก๊สช่วงล่างแน่นดิสเบรกทั้งสี่ล้อกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ด้วย เล่มชุดโอนครบนะครับภาษีหกเก้า คันนี้อยู่ราชบุรีครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน เบอร์โทรเจ้าของอยู่เรียบร้อยอยู่ใต้คลิปนะครับใส่ไว้ให้เรียบร้อยครับอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อโดยตรงได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ